นะคะเราก็เช็คอินที่กาตาร์เสร็จแล้วเราก็เดินมาเข้า gate จะไป gate ที่ E8 นะคะ แล้วก็ไปนั่งรอเครื่องที่จะบินไปลงที่โดฮา แล้วเราก็จะต่อเครื่องจากโดฮาไปที่สนามบินฮีทโธรที่ประเทศอังกฤษนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูที่เราเลือกบนเครื่องบินนะคะ แล้วก็สจวตนำมาเสิร์ฟ
ก็จะเป็นแปรงสีฟันและ ยาสีฟันที่ทางสายการบินให้มานะคะ แล้วก็มีผ้าปิดตา แล้วก็ถุงเท้าสำหรับให้เราใส่เวลาเราหนาว แล้วก็มี
แล้วทางสายการบินนะคะ ก็มีมาสก์เจลแอลกอฮอล์แล้วก็ถุงมือยางแจกให้เรา
ก็เครื่องถึงที่ฮีทโธร คนขับรถมารับเราที่ airport ที่ฮีทโธร เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่บ้าน host นะคะ แล้วก็เป็นการเดินทางมายุโรปมาเรียนภาษาครั้งแรกในชีวิตเลย เพราะว่าไม่เคยมาเรียนยุโรปเลย เคยแต่แบบไปเรียนที่ประเทศจีน
To the next street, in 200 yards, towards Weekly.
ทุกคนวันนี้นะคะเป็นคืนแรกที่เรามาอยู่ที่ ออกฟอร์ดที่อังกฤษนะคะ แล้วก็เมื่อคืนเพิ่งมาถึงก็จัดกระเป๋าเสร็จก็รู้สึกง่วงก็เลยนอน แล้วก็ตอนนี้ ที่อังกฤษอะเวลาประมาณเพิ่งจะ6:30แต่แบบเป็น6:30ที่ท้องฟ้าสว่างมากเลยนะ แล้ววันนี้ตอนเช้าเราก็มีไปเรียนที่โรงเรียนตอน8:30จะออกจากบ้าน แล้วก็จะเดินทางไปที่โรงเรียน ไปถึงโรงเรียนก็ประมาณ10นาที
ก็เป็นเวลา7:30เรากำลังจะไปห้องน้ำแปรงฟัน แล้วก็ไปโรงเรียนกัน นี่ห้องน้ำ แล้วก็อันนี้คือสวิตช์ไฟนะคะ เราก็จะกดอันนี้ ตึ้ง นี่เป็นห้องน้ำ เดี๋ยวเราก็จะมาแปรงฟันนะคะ แล้วก็จะไปโรงเรียนกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะลงไปทำอาหารเช้ากัน เพราะว่า host ไปทำงานแล้ว แล้วเราก็เลยจะต้องมาทำอาหารเช้ากินเองด้วยความที่เราเป็นเด็กโตก็จะมาทำมีอะไรบ้างนะ ก็จะมี น้ำส้ม นม เอาน้ำส้ม แล้วก็ จะมีขนมปังด้วยนะคะ ก็จะขนมปัง เชื่อ แล้วก็ มีซีเรียลข้างบนนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกันนะคะ เป็นเวลา จะ9โมงแล้วถึงเวลาที่เราจะต้องเรียน แต่ว่าเราเรียน9โมงครึ่งนะ แต่ว่าตอนนี้เราเดินดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศที่ฟอร์ดนะคะ นี่ ถึงโรงเรียนแล้ว